พ่อคือฮอดลูกก็เลยมาเยี่ยมมายาม
สวัสดีครับพบกับผมช่อง KPY นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาดูนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้เขาดูหนังกันอยู่นะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู คือช่างเขาเปิด คือเขาเปิดให้เรานะครับเนี่ยเราก็หมุน
ตอนแรกพ่อคิดว่าไม่ต้องไปหาลูก
เนี่ยนาฬิกานะครับ
พ่อขอโทษเด้อ
เดี๋ยวเราจะไข ลาน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
หนูนา
หมุนออกไป
พ่อมาเหนื่อยๆพาพ่อไปทานอะไรหน่อยไหม
ตรงนี้มันก็หมุนได้นะครับ ก็ เราจะ มาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะ เราจะ
ด้วยอารมณ์
เดี๋ยวเราจะ หมุนนะครับ คือ เหมือนว่าผมได้หยิบมา ผิดไซส์นะ เดี๋ยวผมขอไปหยิบอีกไซส์ก่อน
ได้เห็นลูกอยู่ดีมีแฮง พ่อก็ดีใจแล้ว พ่อมารับจ้างเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่แถวรังสิต คันลูกคิดฮอดพ่อก็แวะไปเยี่ยมยามได้ตลอดเด้อ
เนี่ย มันจะหมุนแบบนี้ นะ เนี่ยครับก็คือ เวลากลไกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราขอ ดูเนี้ยดูก่อน
แล้วเรื่อง
ตรงเนี้ย
ที่เราจะมาร่วมมือกันทำสื่อทางออนไลน์
มันเป็นอะไรนะ ก็คือร้านไขไม่ได้เนี่ย
คุณลองเสนอมาสิคะเผื่อว่าฉันจะสนใจ
จี๊บเฮ้ย
ฉันเนี่ยเชื่อว่าฉันมีแฟนเพจที่จะคอยช่วยโปรโมทอยู่ แล้วก็ไม่ถึงนักอะนะ ถ้าฉันไปเสนอนักธุรกิจคนอื่นเนี่ย เขาต้องสนใจแน่
มาเร็ว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ เนี่ย ลานจะเดิน
พ่อคิดฮอดลูกก็เลยมาเยี่ยมมายาม ได้เห็นลูกอยู่ดีมีแฮง พ่อก็ดีใจแล้ว พ่อมารับจ้างเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่แถวรังสิต คันลูกคิดฮอดพ่อก็แวะไปเยี่ยมยามได้ตลอดเด้อลูกเด้อ
หมุนให้นานอยู่นะครับ มาแล้วว่ามันต้องใส่ตรงไหนมั่ง นี่ครับก็คือเดี๋ยวเราจะ มาลองดูนะครับว่าไอ้กลไกไอ้ ตรงเข็มมันวิ่งไหม